การถวายสังฆทานเป็นการทำบุญที่ได้อานิสงส์และบุญมากจริงหรือไม่ สวัสดีครับ ผมออกิจกับช่องคิดดีทำดี การถวายสังฆทานถือเป็นการทำบุญที่ได้บุญมาก เพราะเป็นการถวายทานที่ไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงกับพระภิกษุรูปใด คำว่าสังฆทานนะครับมีความหมายมาจากคำว่าสังฆะ ซึ่งหมายถึงหมู่แห่งภิกษุตั้งแต่สองรูปขึ้นไป ส่วนทานก็หมายถึงการให้การแบ่งปันการแจกจ่ายสิ่งของวัตถุ หรือปัจจัยสี่ด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์นั่นเอง รวมกันนะครับก็เป็นคำว่าสังฆทาน ซึ่งมีความหมายตามพจนานุกรมนะครับเพื่อการศึกษาพุทธศาสตร์ชุดคำวัด โดยพระธรรมกิตติวงศ์ได้ให้ความหมายไว้ว่าการถวายสิ่งของใดๆก็ตามให้กับพระภิกษุสงฆ์ หรือคณะสงฆ์นะครับ โดยไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงกับพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง นะครับเพื่อเกิดประโยชน์นะครับหรือนำไปใช้กับพระภิกษุสงฆ์นะครับโดยรวม นะฮะ ด้วยเจตนาการถวายนั้นนะครับเป็นการถวายด้วยจิตศรัทธาอันเป็นสาธารณะ นั่นคือสังฆทาน ซึ่งเจตนารมณ์ของสังฆทานนะครับก็เพื่อเป็นการสร้างรากฐานทางจิตใจ ให้กว้างขวางขึ้นนะครับไม่ยึดติดกับใครกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ดังนั้นการให้ทานทุกประเภทโดยไม่จำเพาะเจาะจงกับพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ถือเป็นการทำสังฆทานทั้งสิ้นครับ ซึ่งเราสามารถกระทำได้นะครับทุกเทศกาล ไม่ว่าจะเป็นงานบุญนะครับเช่นการทำบุญเลี้ยงพระในงานต่างๆการทำบุญตักบาตรนะครับไม่ว่าจะเป็นในวัดหรือกับพระภิกษุที่เดินบิณฑบาตก็ได้เช่นกัน ตามประวัติการถวายสังฆทานนั้นมีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลแล้ว คือกล่าวว่าในช่วงต้นพุทธกาล พระนางมหาประชาบดี ซึ่งเป็นพระแม่นาทรงต้องการถวายผ้าจีวรให้กับพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ทรงแนะนำว่าให้พระนางถวายแก่สงฆ์ โดยทรงให้อธิบายว่าการถวายแด่สงฆ์ย่อมได้อานิสงส์มากกว่าที่จะถวายให้พระพุทธองค์โดยเฉพาะ พระนางมหาประชาบดีโคตมี ก็ทรงอนุวัตตามพุทธดำรัสนั้น ตั้งแต่นั้นมาชาวพุทธจึงถือกันว่าการทำสังฆทานเป็นมหาทานจะได้อานิสงส์มากและได้บุญมากนั่นเอง ท่านววชิรเมธีได้กล่าวว่าประชาชนคนทั่วไปส่วนใหญ่มักยึดติดกับคำว่าได้อานิสงส์มากได้บุญมาก เห็นเรื่องนี้เป็นสำคัญ ก็เลยแห่กันไปทำสังฆทาน เพียงเพื่ออยากได้อานิสงส์มาก อยากได้บุญมาก ซึ่งในความจริงแล้ว ท่านววชิรเมธีได้อธิบายว่าบุญที่ได้จากการถวายสังฆทานนั้น ไม่ได้เกิดจากการที่ถวายสังฆทานโดยตรง เอาละสิ งานเข้าเลยครับ แต่บุญที่ได้จากการถวายสังฆทาน คือการตระหนักถึงความสำคัญของการดำรงอยู่แห่งสงฆ์นั่นเอง การที่มีใครเดือดร้อน วิตกกังวลนะครับ เจอปัญหาเจออุปสรรคในชีวิต แล้วหาทางออกไม่เจอ ก็เลยเข้าไปถวายสังฆทานในวัดให้กับพระภิกษุ ด้วยความเชื่อว่าตัวเองจะหลุดพ้นจากวิบากกรรม เชื่อว่าตัวเองจะได้บุญได้กุศล เมื่อออกจากวัดมาก็เลยรู้สึกสบายใจ รู้สึกว่าตัวเองหลุดพ้น ท่านววชิรเมธีกล่าวว่า ก็ยังได้บุญน้อย เพราะว่าเป็นการทำบุญที่ไม่ได้เข้าใจถึงแก่นของการทำบุญนั่นเอง ท่านเปรียบว่าก็จะเหมือนคนที่เพียรพยายามตักน้ำใส่ตุ่มที่รั่ว ด้วยความมุมานะด้วยความเพียรอย่างสุดชีวิต นั่นเอง พุทธศาสนิกชนในปัจจุบันยังมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการทำบุญด้วยการถวายสังฆทานกันอยู่มาก โดยมีความเชื่อว่าถ้าเราจะไปถวายสังฆทาน เราจะต้องไปซื้อชุดไทยธรรมที่เป็นถังสีเหลือง หรือไปซื้อสิ่งของจตุปัจจัยต่างๆ เอามาใส่ในถังสีเหลืองนะครับ เพื่อไปถวายพระภิกษุ อาจจะซื้อจากร้านสังฆภัณฑ์ต่างๆ เพื่อไปถวาย จนเกิดเป็นปรากฏการณ์ถังสีเหลืองขึ้นนะครับ ในความเป็นจริงแล้ว การถวายสังฆทาน ไม่ได้มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปซื้อชุดไทยธรรมที่เป็นถังสีเหลือง แต่ด้วยความสะดวกของคนในยุคปัจจุบัน อยากจะทำบุญก็ยัง ยังต้องการความสะดวกสบายนะครับ ก็เลยไปซื้อชุดไทยธรรมที่เป็นถังสีเหลืองตามร้านสังฆภัณฑ์ต่างๆนะครับ มันง่ายดีนะครับ ก็เอาไปถวายสังฆทานให้กับพระสงฆ์ ซึ่งในความจริงแล้วนะครับร้านสังฆภัณฑ์นะครับบางร้านก็ไม่ได้มีความเอาใจใส่ ไม่ได้มีความพิถีพิถัน หรือไม่ได้มีความตั้งใจในการที่จะทำชุดไทยธรรมหรือถังสังฆทานสีเหลืองนั้นขึ้นมา บางร้านนะครับก็ไม่ได้ใส่สิ่งของหรือจตุปัจจัยต่างๆที่มันจำเป็นจริงๆนะครับอาจจะยัดกระดาษอยู่ข้างในนะครับไม่รู้ว่าคุณผู้ชมมีโอกาสได้เจอบ้างไหมนะครับใส่รอบนอกนะครับสบู่ยาสีฟันหรือเครื่องใช้เต็มเลยนะครับแต่ว่าข้างในนี่กลวงมีแต่หนังสือพิมพ์ ก็เยอะนะครับแบบนี้ หรือว่าถังสังฆทานสีเหลืองนะครับที่พระภิกษุนะครับได้รับไป ก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้จริงๆเนื่องจากบางครั้งของหมดอายุบ้างของไม่มีคุณภาพบ้างเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้น อยากให้เราพุทธศาสนิกชนนะครับเข้าใจใหม่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยการทำบุญสังฆทานหรือว่าถวายสังฆทานเนี่ยไม่ได้จำเพาะเจาะจงนะครับว่าจะต้องเป็นถังสีเหลือง แท้จริงแล้วนะครับการทำบุญด้วยการถวายสังฆทานเนี่ยเราสามารถที่จะถวายสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นกับพระภิกษุสงฆ์อะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถวายกุฏิวิหารหนังสือปากกานะครับหรือแม้กระทั่งไม้กวาดก็สามารถทำได้ และแม้ว่าจะกล่าวคำถวายหรือไม่กล่าวคำถวาย หรือกล่าวคำถวายเป็นอย่างอื่นแต่อาการแห่งการถวายเป็นการอุทิศให้แก่สงฆ์เพื่อประโยชน์แก่สงฆ์ก็จัดเป็นสังฆทานเช่นกันนะครับ ดังนั้นการถวายสังฆทานเพื่อที่จะให้ได้รับอานิสงส์ให้ได้บุญมาก ไม่ได้เป็นการถวายสังฆทานเพื่อต่ออายุต่อดวงชะตาต่อโชคต่อลาภให้แก่ตัวเอง แต่เป็นการทำสังฆทานด้วยความเข้าใจวัตถุประสงค์ของการถวายหรือการทำสังฆทานอย่างแท้จริง เราทำสังฆทานเพื่อที่จะอุปถัมภ์พระสงฆ์เพื่อให้เกิดทานให้กับพระสงฆ์ให้พระสงฆ์ไม่ขาดสิ่งของต่างๆเพื่อดำรงชีวิตเพื่อตัวของท่านเองก็จะได้ปฏิบัติธรรมศึกษาพระธรรมเรามีหน้าที่อุปถัมภ์พระสงฆ์พระสงฆ์เองท่านก็มีหน้าที่ศึกษาพระธรรมต่างๆแล้วนำมาเผยแผ่ให้กับสังคมให้กับประชาชน จนเกิดความร่มเย็นเป็นสุขจากธรรม นั่นคือความเป็นจริงครับของการทำสังฆทานเพื่อให้ได้อานิสงส์เพื่อให้ให้ได้บุญมาก เราต้องเข้าใจเรื่องนี้ หน้าที่ของพุทธศาสนิกชน เราทุกๆคนมีหน้าที่อุปถัมภ์ มีหน้าที่นะครับ ดูแล ให้พระสงฆ์ท่านสามารถที่จะได้ศึกษาพระธรรมวินัยต่างๆ ศึกษาพระธรรมต่างๆ แล้วได้นำหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ออกมาเผยแผ่ให้กับผู้คน ให้กับสังคม จนเกิดความร่มเย็นเป็นสุข ด้วยธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และแน่นอนหากคลิปนี้คุณผู้ชมดูแล้ว มีความรู้สึกชอบ อย่าลืมกดแชร์ให้กับคนที่คุณผู้ชมรัก อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องคิดดีทำดี วันนี้ผมหวังว่าเราทุกคนจะเข้าใจในการทำสังฆทาน จะเข้าใจถึงวัตถุประสงค์ของการทำสังฆทาน และหวังว่าอานิสงส์และบุญที่ได้รับจากการทำสังฆทานในครั้งต่อๆไป จะเป็นการทำสังฆทานที่ถูกต้อง ถูกเจตนารมณ์ของสังฆทาน หวังว่าคุณผู้ชมทุกๆท่านจะได้รับอานิสงส์รับบุญอย่างเต็มที่กับการทำสังฆทานในครั้งต่อไป วันนี้ผมออกิจและช่องคิดดีทำดีต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ช่องคิดดีทำดี ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์ให้คนที่คุณรัก กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ ขอบคุณครับ